วันนี้เรากลับมาอยู่กันในแมพ Noob in Combat กันอีกเช่นเคยนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่ Noob in Combat แบบที่ทุกคนเคยเห็นกันนะฮะ เพราะว่านี่คือแมพ VaniTS หรือถ้าเกิดเรียกแบบชื่อที่มันน่าจะเป็นนะก็คือ VaniTS ซึ่งผมจะขอเรียกมันว่าวานิแล้วกันนะฮะ ก็ถ้าเกิดอธิบายง่ายๆเลยเกี่ยวกับแบบนี้นะว่ามันคือแมพอะไร มันคือ Noob in Combat ภาคพิเศษที่คนสร้างของ Noob in Combat เนี่ยเขามาทำแยกไว้นะ ซึ่งมันจะเป็น Noob in Combat เวอร์ชันที่มีไอเดียของคนสร้างที่เขากะจะทำลงเกมจริงแต่ยังไม่ได้ทำลงสักทีเนี่ยยัดไว้อยู่เต็มไปหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบตัวแปลกๆ แล้วก็ skin หรืออะไรต่างๆ อีกมากมายที่อนาคตอาจจะมีในเกมจริง แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยยังอยู่แค่ในภาคนี้ แล้วก็เปิดให้คนเล่นทั่วไปแบบเราๆเนี่ยสามารถไปทดสอบเล่นได้ ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูระบบต่างๆในเกมนี้กันนะฮะผมบอกก่อนเลยว่าเพลงในล็อบบี้ของเกมนี้เนี่ยโคตรมันเลยนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปิดให้ดู โคตร rock and roll เพราะกว่าเพลงในเกมหลักอีกประมาณนั้นนะฮะ ก็เกมนี้นะฮะนอกจากที่มันจะตอบโจทย์คนที่แบบเบื่อ Noob in Combat ภาคปกติแล้วนะ เกมนี้เนี่ยยังตอบโจทย์คนที่ขี้เกียจฟาร์มด้วย เพราะว่าพอคุณเข้ามาครั้งแรกเนี่ย คุณจะสามารถมากดเปิดตรงเมลนี้ได้ แล้วตัวเกมเนี่ยก็จะแจกเงินมาให้คุณเนี่ยเป็นแบบเป็นหมื่นเป็นแบบรวมๆกันเกือบล้านเลยนะ คือแบบโคตรเยอะเอาไว้สำหรับการปลดล็อกตัวแบบฟรีๆได้เลย และอันนี้ก็คือตัวทั้งหมดในเกมนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวจะเล่นให้ดูเลยนะ เนี่ยอันนี้คือ tier 1แล้วก็ tier 2 3แล้วก็ 4แล้วก็ tier 5ใช่ไหมไม่ใช่มีแค่4แล้วก็เป็นพวกตัว special เป็นแบบ fighter bomber mortar carrier แล้วก็ mercenary นะ เป็นแบบทหารรับจ้างแล้วก็ heavy gunship แล้วก็ไอ้พวกตัวที่มาจากภาคหนึ่งเนี่ย มันก็มีการปรับปรุงด้วยนะ ก็คือแบบอย่างเช่นไอ้ตัวเนี้ยก็คือเป็น Rocket Battery ใช่ไหม ปกติเนี่ยมันจะมีอยู่แค่2ร่างนะ แต่ว่าภาคเนี้ยมีเพิ่มอีก2ร่างก็คือมีแบบ Rocket Tank แล้วก็ Rocket Carrier ซึ่งถ้าเกิดเรียกง่ายๆมันคือไฮมาเลยนั่นแหละ ซึ่งตัวแปลกๆในเกมนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีเยอะเกินกว่าที่ผมจะอธิบายได้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองใช้เซตที่แบบมีตัวใหม่ๆเยอะพอสมควรลองไปเล่นดูแล้วกันนะ เอาแบบทหารราบนำหน้า mortar อยู่ข้างๆ แล้วก็มี Neo Tank มาอีก แล้วก็มีอะไรอีกอะ Carrier supply แล้วก็มี rocket ตามหลัง โอ้โห ครบเซตนะฮะจังหวะนี้ไปเลยศัตรูแทบจะเป็นเหมือนเดิมเลยนะ แค่ตัวเราเนี่ยมันจะโคตรแปลกเลย <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเอา Neo Tank นะฮะขึ้นภูเขาไปเลยนะ อันนี้คือตัวของ Mortar Carrier นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิง2คนเลยนะ โคตรน่าซิม โอ้ ผมเจอทหารแบบนี้ว่ะ ไฮมาพร้อมยิงไหมโอเคไฮมาพร้อมยิงนะไฮมานี่อธิบายก่อนนะ คือมันจะมีจรวดเนี่ยสองแบบ คือแบบแรกเนี่ยจะเป็นจรวดแบบยิงมั่วเลย แล้วก็แบบที่2เนี่ยจะเป็นจรวดที่ยิงตรงไหนลงตรงนั้น เอาเป็นว่าผมจะใช้แบบแม่นยำแล้วกันนะ เอาละยิงเข้าไป ไฮมาจัดการมัน ไป ยิงเลย มาแล้วมาแล้วไฮมาแล้ว ป้ายเรียบร้อย อลังการมาก แล้วก็ตายเลย <laughs> ตรงนี้มีเด็กแว้นมานะฮะ เราต้องแบบทำการสกัดเด็กแว้นแป๊บหนึ่ง <laughs> เอาละ ไล่แทงออกมาหน่อย ยิงมัน โอเคตาย น่าจะตายแล้วล่ะ ฆ่ามันเรียบร้อย อ๋อแล้วก็ฐานของเราในภาคนี้นะฮะพิเศษกว่าภาคอื่นด้วยนะ คือฐานแล้วเนี่ยสามารถเสกเครื่องบินได้ แต่ว่าเครื่องบินเสกแล้วไม่สามารถ landing ได้นะ คือเสกแล้วคือแบบน้ำมันหมดก็คือตกเลยนะ คือมันโคตรไร้ประโยชน์อะไม่รู้ทำทำไม <laughs> โอ้ไอ้นี่มาอีกแล้ว biker เด็กแว้น จัดการมัน Neo Tank <laughs> เสียง mobility Q โคตรแบบโคตรแย่ <laughs> เสียงมันแบบตลกมาก จัดการมัน โอเคทำการเข้ายึด supply ในจุดสุดท้ายของ map ซะ <laughs> โคตรง่ายอ่ะ อันนี้เป็นโหมด normal เฉยๆนะ เอาละ ยึด เรียบร้อย โอเค รอบต่อมานะฮะ เรามาอยู่กันในด่านโซเวียตกันนะ ก็เป็นด่านที่เราเนี่ยจะต้องทำการฝ่าภูเขาเข้าไปยึดหมู่บ้านของพวกกลุ่มก่อการร้ายในอัฟกานิสถานนะ ก็จะลองการเป็นกองทัพโซเวียตนั่นแหละ ซึ่งตัวที่ผมเอามาในรอบนี้นะฮะ ก็คือเป็นตัวที่ค่อนข้างแปลกนั้นเลยนะ มีตั้งแต่ Heavy Transport อันนี้เป็นฮอขนส่งคนนะ ผมจะขนส่งคนอ่ะเข้าไปในหมู่บ้านเลย คือแบบไม่ต่อสู้ในภูเขาเลย แล้วก็ เอาไปสัก3 คันแล้วกันนะ3ลำเพื่อความรวดเร็ว แล้วก็เอาทหารขึ้นไปด้วย ผมจะเอา Shock Trooper เป็นตัวทำ damage เพราะว่ามันค่อนข้างอึดมาก แล้วก็เอาตัวเนี้ย Corporal เหรอเข้าไปด้วย ตัวนี้นะฮะมันจะทำให้ทหารที่อยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยไม่มีทางถอยแล้วก็ไม่สามารถถูก pin down ได้นะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีมาก เอาละไปเลย เดี๋ยวเวลาละ ฮะ เดี๋ยว ตัวผมหายไปไหนอะโอเคมากันอีกรอบหนึ่งนะฮะ รอบนี้ผมเปลี่ยนเป็นด่าน backyard แทนแล้วนะ เมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะ bug มั้ง เอาละรอบนี้ผมจะใช้เฮลิคอปเตอร์ลำนี้รับคนไป แล้วก็รีบบินไปเลย เฮลิคอปเตอร์น้ำมันเยอะมากนะเนี่ย เอาละผมมาแล้วครับ สมาชิกชมรมทั้งหลาย เอาละลงตรงนี้หนึ่งคนสองคนเรียบร้อย buff กันเองอยู่ แล้วก็ ตรงนี้เตรียมมาเสริมอีกลำหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นแผนการรบที่สุดยอดมากบินข้ามมาเลย <laughs> ไม่ต้องสนใจ โอเค พอเราโดนละ แต่ไม่เป็นไร เรายึดได้ เรียบร้อย จบ easy มาก เผื่อว่าเมื่อกี้มันยังดูไม่ OP พอนะฮะ รอบนี้ผมเลยลองมาอยู่ในด่านแบบยกพลขึ้นบกกันบ้างนะ มาดูกันว่าไอ้สูตรเดิมมันจะใช้ได้ไหม โอเค เปิดมาเราโดนยิงเล็กน้อยนะ เพราะว่า Destroyer มันแคมป์อยู่เนี่ย ไม่เป็นไรหรอก เอาละ เข้าไป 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 เร็วๆ แล้วก็ทำการบินหนีมาเลย <laughs> บ๊ายบาย <laughs> ไปละ ไป เราต้องไปทำการยึดแค่จุดเดียวนะฮะ เพราะว่าเราเล่นคนเดียวนะ เพราะฉะนั้นก็ easy เลย เรามาทั้งสองลำกลัวอะไร landing แบบสวยๆ เรียบร้อย นี่คือหน่วยรบพิเศษ มาแววเอาละลงไป ลงไป แล้วก็ ลง ลงอีก เรียบร้อย โคตรแบบเครือข่าย buff <laughs> โคตร buff อ่ะ เอาละตัวนี้ตายไปแล้วไม่เป็นไร เรายังมีอยู่ เรายังมีอีกเยอะ ตั้ง3ตัวเนี่ย เรียบร้อย capture ฐานเรียบร้อยชนะแบบ easy มาก วัดโอเค หลังจากที่เมื่อกี้ด่าน bug ไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ รอบนี้ผมลองกลับมาที่ด่านยกพลขึ้นบกกันบ้างนะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมจะลองใช้ทหารแบบที่มันเป็นกองทัพจริงๆดีกว่านะ <laughs> คือแบบไม่ไปอ้อมแบบน่าเกลียดแบบเมื่อกี้ละ เอาล่ะ รอบนี้ผมจะลองใช้เป็นตัวของ Heavy Gunship นะฮะ เป็นเฮลิคอปเตอร์หนักนะ ประมาณ 2 ลำ แล้วก็เอาทหารราบกับ supply carrier แล้วก็ mortar เอาละทำการ take off ขึ้นไป ไปเลยเรียบร้อย แล้วก็บินเข้าไปทำลายบังเกอร์ก่อน เอาละใช้กระสุนแบบ autocannon จัดการมัน เอาละแล้วก็อีกอันหนึ่งยิงเข้าไป น่าจะใกล้ตายแล้ว เดินเข้าไปเลย โอเค น่าจะใกล้ตายแล้วยิงค่อนข้างเบานะ เอาละใช้ mortar ลงปืนใหญ่ลงไป มันใกล้แบบใกล้ตายสุดขีดแล้ว เดี๋ยวมาเช็คก่อนในนี้มีอะไรไหม เช็คไม่ได้ มันไม่ใช่ patch ใหม่ <laughs> patch เก่านี่คือแบบต่อให้บินมาเหนือหัวมันก็ไม่สามารถเช็คได้นะว่าข้างในมีอะไรอ่ะ โอ้ ข้างในมีปืนใหญ่ เดี๋ยวจัดการตัวนี้ก่อน ไม่ตายสักที เอาละยิงปืนเข้าไป เรียบร้อยตาย แล้วก็ ในนี้มันมีปืนใหญ่อยู่ จัดการมัน ยิงเข้าไป โอเค ได้อยู่ แล้วก็ heal แล้วก็ถอยหลังมา heal อีกรอบหนึ่ง แล้วจากนั้นใช้ ATGM ซ้ำมันเข้าไป น่าจะใกล้ตายแล้วแหละ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้ว อีกนัดหนึ่ง <laughs> ใช้ ATGM เยอะมากเลย เรียบร้อยตาย เอาละได้เวลาแล้ว ชาร์จ <laughs> จังหวะนี้ชาร์จฐานเลย เพราะว่าไอ้พวกนี้มันทำอะไรเราไม่ค่อยได้อยู่แล้ว มันเป็นแค่แบบป้อมปืน light tank นะ เอาละเข้าไปเลย แล้วก็ตรงนี้มานั่งเคลียร์ก่อน เอาละเจอ howitzer จัดการมัน <laughs> นัดเดียวหายไปเลยอ่ะ มันเป็น autocannon นะ มันยิงแรงมาก ผมจะไม่พังไอ้ป้อม light tank ตรงนี้นะ เพราะว่าถ้าเกิดพังเนี่ยศัตรูมันจะเรียกกำลังเสริมออกมาได้ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่แย่มากเลยอ๋อแล้วก็ตอนนี้ตัวละครใหม่ของเรามาอีกตัวหนึ่งแล้วนะฮะ อันนี้คือเชอร์แมนติดจรวดนะ เป็นแบบ rocket tank ที่ผมพูดต้นคลิป ก็ลองมาเล่นให้ดูกันนะ ซึ่งน่าจะแบบมาแค่ยิงเล่นเฉยๆนะ ไม่น่าจะได้ทำอะไรหรอก เพราะว่ามันอยู่ไกลมากเลย rocket tank ยิงตรงนี้ได้ไหม มันต้องใช้วิทยุด้วยวะแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ไม่มีวิทยุอ่ะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าให้ทหารตัวนี้ถอยกลับมาก่อน ผมอยากยิงเล่นดู เอาละเล็งเป้าได้ละ ถอยนี้กลับไป แล้วก็เล็งยิงไปตรงนี้แถวแถวบังเกอร์นี่แหละ ยิงเข้าไปเลย แม่นไหม แอนิเมชันพังแถมยิงไม่โดนด้วย สุดยอดมาก <laughs> อะไรวะเนี่ย เอาละช่างมันแล้วกันนะ capture ฐานไปเลย จบ เรียกว่าเป็นแบบโคตรของโคตร easy mode เลยนะ อันนี้ขนาดสู้กันตรงแบบพื้นที่ราบเนี่ยยังใช้เวลาเพียงแค่9 turn เอง โอเคก็ไปประมาณนี้ด้วยกันนะฮะสำหรับ map VaniTS ในวันนี้นะ ก็เป็นแบบที่เรียกได้ว่าค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็สนุกมากเลยนะ เพราะว่ามันมีตัวแบบแปลกๆเยอะเลย แล้วก็ไม่ต้องฟาร์มอะไรทั้งสิ้นนะ เปิดมาก็สามารถเล่นทุกตัวได้เลย ซึ่งในคลิปนี้นะฮะผมก็ยังเล่นไม่ครบเลยนะ คือแบบยังเล่นตัวแปลกๆไม่ถึงครึ่งเลยด้วยซ้ำนะ คือมันยังมีหลายตัวเหลือเยอะเลยอ่ะ มีตั้งแต่แบบ Marksman อันนี้ตัวอะไรไม่รู้นะ แล้วก็ Naval Cannon เป็นปืนใหญ่เรือ แล้วก็ อะไรอีกเต็มไปหมดเลยนะ เพราะว่าเวลาในคลิปนี้มันมีจำกัดก็เลย เล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครแบบอยากลองมาเล่นเองก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปลงมาเล่นกันได้เลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบาย